พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับพบกับช่วงพระคำนำพระพรวันนี้ผมจะมาแบ่งปันในหัวข้อเรื่องพระองค์ทรงรักเราก่อนเอเมนพระองค์ทรงรักเราก่อน1ยอห์นบทที่4ข้อ19นะครับ1ยอห์นบทที่4ข้อ19บอกว่าเราทั้งหลายรักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อนนะครับเราสามารถที่จะไปอ่านใน1ยอห์นบทที่4ข้อ7ถึงข้อ21นะครับมาเลยก็ได้นะครับพี่น้องครับเป็นที่น่าประหลาดใจว่าเราพลาดความจริงที่ง่ายๆและตรงไปตรงมาในพระคัมภีร์ได้อย่างไร พระเจ้าไม่ได้รักเราเพราะสิ่งที่เราทำ ในขณะที่เรารักพระเจ้าเพราะสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้เราความเข้าใจผิดฝ่ายวิญญาณทั้งหมดขึ้นอยู่กับจุดๆนี้ครับพี่น้อง ทุกสิ่งที่เราทำนั้นเป็นการตอบสนองต่อความรักของพระเจ้าไม่ใช่การทำเพื่อให้ได้ความรักมา ไม่ว่าจะเป็นความดีใดๆที่เราทำไม่ว่ามันจะมีคุณค่าเพียงใด ก็นับไม่ได้ในสายพระเนตรของพระองค์ หากท่าทีในใจของเรานั้นทำไปเพื่อต้องการแลกกับความโปรดปรานของพระองค์ พี่น้องครับพระองค์ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเราบนพื้นฐานสิ่งที่เราทำ นะครับ ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทรงสำแดงความรักพระองค์แก่เราทั้งหลายในขณะเป็นไงครับขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นในพระธรรมโรมบทที่5ข้อที่8ก็ได้ตรัสไว้แต่พระองค์ทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา และความรักทั้งหมดมาจากพระองค์ความรักไม่ได้เริ่มเกิดขึ้นมาจากเราครับเรารักพระเจ้าและผู้อื่นได้อย่างถูกต้องก็ต่อเมื่อเรารับความรักมาจากพระองค์แล้วเท่านั้นเอเมน พี่น้องครับ เราไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองให้รักพระเจ้า นะครับสิ่งที่เราต้องทำคือจดจ่อดูว่าความรักของพระเจ้ามีให้เรานั้นมีมากแค่ไหนเมื่อเราเริ่มค้นพบนะครับความล้ำลึกในความรักของพระเจ้าที่มีให้กับเราในวันนี้เราก็จะเริ่มรักพระองค์ กลับได้ โดยอัตโนมัติ เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแทนที่จะมัวจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราควรทำเพื่อพระเจ้าจะทำอะไรดีเพื่อพระองค์ให้มาจดจ่อว่าพระองค์ทำอะไรให้เราไปแล้วบ้างดีกว่าเอเมนและความรักและความซาบซึ้งใจก็จะไหลล้นนะครับออกมาจากหัวใจของเราไปสู่พระเจ้าได้เอเมนขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ